บัวแดง บรรยากาศตอนเช้าอยู่กลางทุ่งนี่ค่ะ บัวสวย บัวแดงสวยงาม มีสระข้างล่างค่ะนี่ สระที่อยู่ข้างล่าง เสียงปิ๊บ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  อาทิตย์ขึ้น โอ้ยเห็ดยังไง เห็ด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  พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว บรรยากาศดีนะฮะเนาะ เก็บผักอัน แม่งไอ้อะไรวะไอ้เอียงก็ กะเพราไอ้กะเพรา ไอ้ผัดกะเพราเนาะ ข้างล่างพี่ค่ะ กลางทุ่งกลางทุ่ง กลางทุ่งมหาสารคาม เก็บกะเพรากันเด้อ ผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราหมูสับ จ้า โจด ดินที่หน่อย ตาบอนยุ่นแล้ว ไอ้กะเพราแบบนี้หอมค่ะ หอมหอม เอาละบัดนี้พอแล้ว พอแล้วพะนะเอาอีกเสยเอาออกมาเหมือนรถ โอ้ยนี่อันนี้สีม่วงนี่หอม ตะไคร้ มะม่วงเอาลงมาจากอันเอามาจากอันข้างเครื่องหัน ม่วงขุดลงมาปลูกข้างล่าง เพราะว่าถมดินสร้างบ้าน ผักจ้องแปะ มันจะผักจ้องแปะป่ะฮะ ผักแวนกับมี ผักบุ้ง ต้นแค มะพร้าวน้ำหอม นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ หอมแซ่บกว่านี่ สีม่วงๆนี่ กะเพรา นี่ต้นมะม่วงตัวนึง พระอาทิตย์ โอ้บรรยากาศดี เบิ่งเขาหางามงาม ไก่สิม่านหรือต้นแม่ เขาจะม่านแล้วเขาม่านแล้ว เขาม่านแล้ว ที่นั่นก็ถอก ต้นซัก ปลูกซักไว้หลายๆค่ะ ไม้ พวกไม้ซักไม้ประดู่ไม้ ใส่ ไม้เศรษฐกิจนะ พี่สาวมันปลูกไว้เต็มสวน นี่ต้นแค่ นี่เถียงหน้าน้อย ถังอันท่านค่ะ ถังเผาถ่านช่วงนี้ว่าได้เผาเพราะว่ามันอันนั้น ไอ้ฝนมันตก ไอ้ต้นมะขามเทศ ยักษ์ มะขามเทศ ฝักใหญ่ค่ะ เป็นหน่วยหรอไหมเห็นไหม เป็น ลูกแล้วออกลูกแล้ว ออกฝักแล้ว ลูกดกค่ะปียงหันกระดก ขึ้นไปแล้วบัดนี้ จึ๊บจึ๊บ พักเกษตร ไป ขึ้นบ้านบัดนี้ จึ๊บ ไป ทุ่งนาทุ่งนา เขางามงามปีนี้ค่ะเขางามค่ะ ขึ้นบ้าน เจ้าเตรียมฌาปนกิจ มื้อนี้ คลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ